จะให้ดูตัว Kinder Egg ของแคนาดานะ ทุกคนแบบนี้มันจะมีเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแพ็ค สามลูก <laughs> นี่30 กว่าบาททุกคน แล้วมันเป็นช็อกโกแลตจริงๆนะเวลาแกะออกมาข้างในมันจะมีของเล่นนะ แต่ในบางประเทศมันแบนนะ บางประเทศก็ถูกแบนแต่แคนาดาก็ยังมีให้ซื้ออยู่ทุกคน เด็กๆชอบมากเลย เดี๋ยวจะซื้อไปแกะให้ดูอันหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูที่บ้าน
Take
เนี่ยซื้อมาแล้วจะแกะให้ดูเลยจ้ะ ว่าข้างในมันเป็นอย่างไร <laughs> เนี่ย แล้วก็มีของเล่น ของเล่นแกะออกมาดู ดูที่หน้าตาของเล่นเป็นไง <laughs> โอ้ นี่ มันก็จะเป็นของเล่นแบบนี้เลยทุกคน เนี่ย เห็นไหม อุ๊ย เนี่ย แล้วก็ไข่มันก็กินได้จริงๆ มันเป็นช็อกโกแลตจริงๆเลย